ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบักแตงโมครับนี่ มาอัปเดตแตงโมเนาะครับเนาะ ครับ หน่วยครับ บ่ค่อยมีปานใดครับ ครับ เป็นพันธุ์ของอันซอนยาแม็กครับ นี่หน่วยของเพิ่น หน่วยใหญ่เด้อครับนี่ นี่ โอ้ บงครับนี่ หาย่างบีบบงนำครับ แตงโมนี่อีกประมาณอาทิตย์หน้า อาทิตย์กว่าก็เริ่มเก็บแล้วครับ ก็สิได้เก็บครับ บ่ได้ฉีดสารแดงนำเพิ่นเนาะครับเนาะ ปลูกธรรมชาติเลยครับ ปล่อยเลย ขายในบ้านเจ้าของครับนี่ โอ้ย บง คันฉีดยาบงสิทันบ่น้อครับ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดฮู้ก็เม้นบอกแหน่เด้อครับนี่ บงเพิ่นหลายแฮงครับ อุ้ย บ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะครับ บ่ได้เข้ามาเบิ่ง หน่วยเพิ่นก็พอมีอยู่ครับนี่ แต่ว่าบงหลายแฮง นี่ครับบง บีบเลยครับ ยาฆ่ามือ พามาเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ กล้องสั่นก็ขออภัยแหน่เด้อครับเด้อ ใช้มือถือโทรศัพท์ถ่ายครับนี่ อุบามาเบิ่งหน่วยนี่ครับพี่น้อง บักเอฟใหญ่เลยครับ อุ้ย สุดยอดครับ ถ้าแม่นเฮาฉีดสารแดงนี่ เขาฉีดช่วงนี้มันสิทันบ่ครับ ครับ หน่วยน้อยๆ ขอรอแค่แหละ หน่วยใหญ่ก็ใหญ่อยู่ครับนี่ บ่เสมอกันปานใดครับ โอ้ย แมงบง ปลูกขายในบ้านเนาะครับเนาะ บ่ได้ส่ง บ่ได้ปลูกส่งเพิ่นครับ ก็เลยบ่ค่อยเน้นยาปานใดครับนี่ ปลูกขายในบ้าน ผู้เฒ่าเพิ่นก็มักกินกับข้าวหั้นแหล้วครับนี่ ผ่าออกหอม จักสิหวานบ่หวานก็บ่ทันฮู้ครับ แต่ว่าเอาหน่วยเคียไอ้ตายไปซิมก็พอได้อยู่ครับ ผมว่าก็หวานแหน่อยู่ โอ้ย แมงบ้ง แต่งสิได้เก็บแล้วฉีดยาบ้งนี่ มันสิเป็นหยังบ่น้อพี่น้อง อุ้ย บ้งเต็มเลย ผมก็คาไปเอามันออกเนาะครับเนาะ บ่ได้มาเบิ่งเพิ่น ให้แต่ไอ้เด็กน้อยมาเฝ้ากาครับ ให้เด็กน้อยมาไล่กาให้ โอ้ย สิได้ย่างบีบบ้งแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ พามาเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ อัปเดตให้เบิ่ง หน่วยนี่บักเอฟเลยครับ หมดเหง้ามีหน่วยเดียวครับพี่น้อง อื้อ หน่วยนี่แหม อุ้ย คักแฮงครับ ใหญ่แฮง ครับ ความสุขของคนปลูกแตงโมเนาะครับเนาะ <coughs> ครับ ค่อยปลูกค่อยเรียนรู้ไปครับนี่ ใบเพิ่นก็บ่ทันแห้งปานใดครับนี่ ใบผมว่าถือยังอันนั้น ถือว่ายังสดอยู่ครับ ใบเพิ่น หน่วยก็สิพอได้อยู่ครับ แต่ว่าพันธุ์นี่หน่วยดกพี่น้อง พันธุ์แบล็คแจ็คครับนี่ โซนนี้แบล็คแจ็ค หน่วยเพิ่นงามครับ อู้ย บ้งเพิ่นมาอาบแดดพี่น้องเอ้ย มันก็ปลอดสารโพด โอ้ย พู้นพี่น้องเอ้ย พู้นนะ มันก็ปลอดสารโพดบาดนี้ อุ้ย สิได้เก็บบ่ล่ะพี่น้อง อุ้ย พามาเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะครับเนาะ แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็โอเคอยู่ครับ
ประมาณ 50% อยู่ครับ หน่วยเพิ่น
ก็ถือว่าเป็นมือใหม่อยู่ครับ บ่ทันฮู้ปานใดเนาะครับเนาะ แต่กี้ก็ปลูก แต่ปีนั้นปลูกแต่โดนๆ ครับ
ได้อยู่ครับปีนั้น ก็บ่ได้หลายครับ ก็ถือว่าได้อยู่ นี่
หน่วยงามอยู่ครับ โอ้ พา
มาเลาะเบิ่งบงหรือมาเลาะเบิ่งแตงโมเนาะครับนี่ อุ้ย
ครับผม บรรยากาศดีครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ แดดกำลังส่อง
หน่วยเพิ่นก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ แต่ว่าแมงบงหลายแฮง
ผู้ใดฮู้ยาบงแนะนำแหน่เด้อครับนี่
แนะนำผมแหน่ครับ แต่ว่ามันฉีดได้บ่ครับ แตงโมสิได้เก็บล่ะ
เพิ่นสิฉีดยาบงได้บ่ ใบเพิ่นก็ยังงามคือเก่าเด้อครับนี่ พามาเบิ่ง เลาะเบิ่ง อย่าทันเบื่อกันเด้อครับเด้อ โซนนี้สิใบคลุมใบปกครับ หน่วยเพิ่นสิบ่ค่อยหลายปานใด เบิ่งหน่วยนี้แหน่พี่น้อง
อุ้ย บักเอฟเลยครับ อุ้ย แมงบง เผลอแป๊บเดียวครับ บ้งเต็มเลย
ได้งานแล้วครับพี่น้องเอ้ย หาบีบบ้งแล้วมานี่ครับ
ไว้ครับจักหน่อย ปะโปกาเพิ่นก็ โอ้ย กาฮ้ายแฮงเด้อครับ กา
ไล่ปานใดก็ลงคือเก่า แล่น แล่นมาไล่เพิ่นก็บ่ขึ้นเด้ จิกไวแฮง
หน่วยใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าสิรอดแมงบ้งได้บ่นี่
ตาเฟียงปกเอาครับ บีบไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าฉีดยาได้บ่ครับ มันสิได้เที่ยวตลาดแล้วครับนี่ โซนนี้ถือว่าหน่วยใช้ได้อยู่ครับ หน่วยแถวนี้ เพิ่นก็อุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะ แถวนี้ ครับ พามาเบิ่ง เดี๋ยวคลิปสองสิไปถ่ายเบิ่งฟักทองให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ฟักทองบ่ทันได้หดน้ำอยู่ครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาไว้จบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ กะเบิ่งแล้วกะฝากติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ